สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาตามต่อหวยลาวชุดเด็ดนะคะงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดตรงกับวันจันทร์นะคะมาเบิ่งกันต่องวดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาว ชุดเด็ดนะคะงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะของน้องจ๋าบอกของน้องจ๋าไม่เข้านะคะเพราะว่าเพิ่นให้เด่นสามเนาะ เด่นสามร่องหานะคะของของแอดมินก็ไม่เข้านะคะ เด่นหารองหนึ่งนะคะมาเบมาดูกันต่องวดนะคะงวดวันจันทร์นะคะที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เลขเด่นวันจันทร์นะคะเด่นเจ็ดนะคะรองสี่นะคะ เป็นชุดเลขเรากำลังวันนะคะท่านผู้ชมเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เด่นเจ็ดนะคะรองสี่ ตัวตัวที่เด่นเด่นนะคะก็คือหนึ่งหกเนาะหัวนี่นะคะหนึ่งหก หนึ่งหกเจ็ดสี่นะคะ เด่นเจ็ดรองสี่ แอดมินก็จะไปตามเส้นเซียนนะคะเหมือนเดิมเนาะก็เป็นกำลังใจให้เซียนนะคะ ของพ่อเฮงกับเขานะคะเขาตะเล็กเด่นพนเนาะนะคะ สูตรลาวชุดเด็ดนะคะเลขเรากำลังวันมีห้ามีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดมีสี่มีหกนะคะ เจ็ดสี่ อันนี้คัดมาเน้นๆนะคะอันนี้คัดเลขล็อกเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะผู้ชมนะคะก็เป็นแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะ เจ็ดหกตัวกันนะคะ นะคะนี่เป็นลาวชุดเด็ดนะคะส่วนตัวที่เด่นสุดๆคือเจ็ดสี่นะคะ หนึ่งหก หกสี่นะคะนี่เป็นตัวรองนะคะตัวกันเด้อนะคะ อ่ะ เจ็ดสี่ห้าสี่หนึ่งหกหกสี่ห้าหนึ่งและเจ็ดหกนะคะส่วนแนวทางของน้องจ๋านะคะก็ให้มาแล้วนะคะผู้ชมเนาะ ของน้องจ๋ามี เด่นห้านะคะรองหกโอ้คือซ้ำกันเลยสิท่านผู้ชม บ่ได้เอาปากกามาลองเนาะห้าสามห้าสี่ห้าหกนะคะหกก็มีหกหนึ่งหกสี่และหกเจ็ดนะคะส่วนตัวเด่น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 ของน้องจ๋าให้เด่นที่หกสี่และห้าสามนะคะ อันนี้เป็น สูตรของน้องจ๋านะคะห้าเด่นหารองหกนะคะท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ผิดโปรดใช้วิจารณญาณเออนะคะในการรับชมนะคะก็เป็นแนวทางเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะก็จะไปตามเซียนเซียนเหมือนเดิมนะคะขอมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆนะคะต่องวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะตรงกับวันจันทร์